สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Soundproof Brothers นะครับ วันนี้นะเราก็มีสินค้ามานำเสนอทุกท่านอีกแล้วนะครับ อาจจะไม่พบเจอหน้ากันนานนะครับ มีน้องเข้ามาแซงงานแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับที่เคยที่ก่อนหน้านี้เป็นกระแสดังอยู่พักหนึ่งนะ วันนี้เราก็เอามาแนะนำว่าเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ กับอุปกรณ์ สายแลนนั่นเองครับนี่ สายแลนตัวนี้นะครับเป็นของ ERTK นะครับ ตัวนี้เป็น LAN Cat เจ็ด ครับ อ่ะนะครับ สายแลนเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีหลายประเภทนะฮะถ้าเกิดใครใช้คอมพิวเตอร์กันมาเนี่ยนะครับผ่านๆมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะรู้ไว้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยยุคสมัยผ่านมาเนี่ยอุปกรณ์อื่นๆก็พัฒนาตามมาด้วยนะครับ รวมถึงสายแลนพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสายแลนนะครับจริงๆแล้วมันมีการแบ่งประเภทหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ที่เราเห็นอยู่นี้ที่มันเรียกว่า Cat เจ็ด นี่นะครับ ก็จะแบ่งตามความถี่ นะครับของสัญญาณที่รับได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ Cat เจ็ด นะครับ จริงๆ ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ Cat แปด แล้วนะครับ แล้วก็คือ Cat แปด นั่นเองนะฮะฉะนั้นมันมี แปด ระดับ ตัวนี้จะอยู่ที่ Cat เจ็ด ครับอ่ะสาย Cat เจ็ด นะครับ หลายคนก็คงอาจจะงงๆว่าเอ๊ะสาย Cat เจ็ด นะครับมันมันดีกว่ายังไงนะตัวนี้นะครับสาย Cat เจ็ด เนี่ยจะต่างกับตัวอื่นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว หก เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะล้ำออกมาอีกนะครับ โดยที่ค่ารองรับค่าความถี่เนี่ยตัวนี้จะสูงกว่าตัว หก ตัวนี้นะครับรองรับการส่งข้อมูลนะครับได้อยู่ที่ สิบ กิกะบิตนะครับ per sec นะฮะหรือ สิบ จี บี พี นั่นเองครับ ความถี่สูงสุดที่รองรับได้คือ หกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสายตัวนี้ก็จะเรียกง่ายว่าให้การส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็เสถียรแน่นอน ซึ่งความเสถียรที่เขาแนะนำนะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ฉะนั้นก็เวลาเลือกซื้อก็ดูดีๆนะครับ ถ้าซื้อเกินกว่านั้นความเสถียรสัญญาณอาจจะลดลงได้ตามระยะความยาวของสายด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาถึงตัวสายที่เราแนะนำกันนะครับ ก็คือ ERTK LAN Cat เจ็ด ตัวนี้นั่นเองครับ สายตัวนี้นะครับเป็นสายเทพนะครับเขาเรียกว่าสายเทพเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้ใช้ทองแดง โอ เอฟ ซี นะครับ แกนหนาแล้วก็หุ้มด้วยฉนวนหลายชั้นครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของคุณภาพนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นอย่างดีเลย ตัวภายนอกนะครับทำจาก พี วี ซี นะครับ เหนียวแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำเป็นสายแบบแบน นะครับถามว่าแบบแบนดียังไงนะครับ แบบแบนดีตรงที่เราสามารถเก็บสายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปแปะหรือเอาไปแล้วก็ตามแต่ล็อกสายนะครับ สามารถที่ทำให้มันเรียบไปกับวัสดุหรือพื้นผิวได้นะครับฉะนั้นสายแบนเนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็ที่สำคัญคือมันรองรับเรื่องของแรงกระแทกได้นะครับ เวลาเป็นสายแบน ถ้าสายกลมเนี่ยเจออะไรทับเข้ามากๆ มันอาจจะขาดออกมาได้ง่าย ๆนะครับ สายแบนยังพอที่จะรับได้บ้างนะครับ ส่วนความเหมาะสมของการใช้งานนะครับ เราก็รู้กันดีนะครับว่าสายแลนนะครับก็เหมาะสมกับการส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่ควรเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะก็เหมาะกับการส่งข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อผ่านเราเตอร์นะครับผ่าน พี ซี นะครับแล็ปท็อปนะครับพวกนี้นะฮะก็สามารถใช้สายพวกนี้ได้นะฮะอย่างที่บอกไปครับเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับด้วยราคาก็ขึ้นอยู่กับความยาวที่ลูกค้าต้องการนะครับมีความยาวตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เมตร ไปจนถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับไปถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอยู่ที่ความยาวอยู่ที่แจ้งไปนั่นเองครับฉะนั้นนะครับนี่คือทั้งหมดของเจ้า ERTK นะครับ Cat เซเว่น นั่นเองหรือซื้อก็คือสายแลนเทพนะฮะที่เรามีไว้จำหน่ายให้ลูกค้าได้นำไปใช้ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสายแลนตัวนี้นะฮะอย่าลืมครับใครที่ชอบสินค้านะครับหรือสนใจสินค้าใดๆก็ตามนะครับสามารถติดต่อได้หรือติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ